คณะกรรมการธุรกรรมปปง.มีมติอายัดเงิน บิ๊กโจ๊ก ภรรยา เป็นการชั่วคราว ในการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมครั้งที่ 10 2567 วันที่ 6 สิงหาคม 2567 มีคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน รายคดีนายณัฐวัฒน์ พิมพ์สวัสดิ์กับพวก ซึ่งเป็นการอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติม ในคดีความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการจัดให้มีการเล่นการพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และความผิดฐานฟอกเงิน โดยมีการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ ซึ่งคณะกรรมการธุรกรรมเคยมีคำสั่งให้ยึดและอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวแล้ว2 ครั้ง คำสั่งย2 2567 และย80 หรือ 2567 รวมทรัพย์สินที่ดำเนินการแล้วกว่า 250 รายการมูลค่ากว่า 109 ล้านบาท วันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการธุรกรรมมีมติเอกฉันท์ว่า เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีการนำเงินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐานไปชำระเบี้ยประกันบางส่วน ตามสัญญาประกันชีวิตของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลและภริยาและต่อมาผู้เอาประกันได้เวนคืนกรมธรรม์ประกันชีวิต ดังนั้นจึงถือได้ว่าเงินที่ได้จากการเวนคืนกรมธรรม์ดังกล่าวบางส่วนนั้น เป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด ในการนี้จึงให้อายัดเงินในบัญชีเงินฝากของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และภริยารวม3 รายการ มูลค่าประมาณ 4.8 แสนบาทไว้เป็นการชั่วคราว ทั้งนี้ตามมาตรา 48 วรรค 1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 ยินดีต้อนรับสู่ช่อง News Thai ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องของฉัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของฉันตั้งแต่ต้นจนจบ